สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่สถานีรถไฟพระแก้วนะครับซึ่งก็เป็นสถานีรถไฟที่อยู่ในย่านชานเมืองตั้งอยู่ที่ตำบลกระจิวอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับก็เป็นสถานีนะครับอาคารไม้ที่ดูคลาสสิกดี บรรยากาศนะครับก็จะดูเงียบๆหน่อยนะด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะ สถานีพระแก้วนะครับถ้าใครนั่งรถไฟมาจากกรุงเทพเนี่ยก็จะอยู่ก่อนถึงสถานีชุมทางบ้านภาชี เดี๋ยวเรามาดู ป้ายนะครับพิกัดของสถานีนะครับผม สถานีพระแก้วนะครับตั้งอยู่ระหว่างสถานีมาบพระจันทร์กับสถานีชุมทางบ้านภาชี ภาชีนะครับก็ไปอีกห้ากิโลส่วนมาบพระจันทร์ก็ไปหกกิโล มาชมบรรยากาศของย่านสถานีนะครับย่านสถานีเนี่ยก็จะมีอยู่สี่ชานชาลาด้วยกัน ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่ไปกรุงเทพนะครับผม ส่วนทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ไป ชุมทางบ้านภาชีนะครับแล้วก็จะแยกไปสายเหนือกับสายอีสาน เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศต่างๆของสถานีนะครับ มาชมในส่วนของอาคารสถานีนะครับสำหรับอาคารสถานีพระแก้วเนี่ยก็เป็นอาคารไม้นะครับที่นะเป็นอาคารไม้ชั้นเดียว ก็มีความดูเก่าแก่แล้วก็คลาสสิกนะครับอันนี้ก็มีป้ายด้านหน้า สำหรับด้านหน้านี้ก็เป็นห้องควบคุมนะครับแล้วก็จะมี ช่องขายตั๋วอยู่ด้านข้างนี้ ส่วนด้านหลังนะครับบรรยากาศก็จะดูเงียบๆนะครับก็มองเห็นเหมือนกับเป็นทุ่งนา ด้านข้างนี้ก็เป็นที่พักคอยของผู้โดยสารแล้วก็มีมุมสวนหย่อมนะครับเป็นมุมให้เช็คอิน ของสถานี เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตารางรถไฟนะครับที่สถานีพระแก้วเริ่มจากทางด้านฝั่งซ้ายนะครับเป็นฝั่งเที่ยวขึ้น ก็จะมีขบวนสามศูนย์สามนะครับขบวนสามสามเก้าขบวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งขบวนสองศูนย์หนึ่งขบวนสองศูนย์เก้าขบวนสองศูนย์เจ็ด สามศูนย์หนึ่ง สามสี่หนึ่งนะครับแล้วก็สามหนึ่งสามที่จอด สำหรับในส่วนของเที่ยวล่องหรือเที่ยวเข้ากรุงเทพนะครับก็จะมีขบวนสามหนึ่งสี่ขบวนสามศูนย์สองขบวนสามสี่สอง สามหนึ่งแปดขบวนสองศูนย์แปดนะครับสองศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสองแล้วก็สองหนึ่งศูนย์ อันนี้ก็เป็นช่องขายตั๋วนะครับผม ก็ดูคลาสสิกดีนะครับเป็นอาคารไม้เก่าแก่ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีบ้านพักด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศด้านหลังกันหน่อย นี่นะครับมองออกไปก็เหมือนกับจะเป็นทุ่งนานะครับโล่งๆ บรรยากาศก็ดูเงียบๆชิลๆนะครับแล้วก็ลมพัดเย็นสบาย นี่ก็บรรยากาศภายในโถงพักคอยนะครับของผู้โดยสาร มาชมขบวนรถธรรมดาที่สองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพตะพานหินนะครับวิ่งผ่านสถานีพระแก้ว ทำขบวนโดยรถจักรอันซ่อมนะครับ สี่ สี่อะไรเนี่ย สี่ สี่หนึ่งศูนย์ สี่สี่หนึ่งศูนย์นะครับผม ขบวนนี้ก็จะจอดที่สถานีหน้านะครับก็คือสถานีชุมทางบ้านภาชี ชมขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เก้านะครับกรุงเทพอภิวัตรเชียงใหม่ ผ่านสถานีพระแก้วนะครับผม รถจักรที่ทำขบวนนะครับก็เป็น คิว เอส วาย หมายเลขห้าสองหนึ่งสอง ผ่านสถานีพระแก้วนะครับก็จะจอดที่สถานีหน้าคือสถานีชุมทางบ้านภาชี ขบวนคีฮะหนึ่งแปดสามนะครับรถนำเที่ยวที่เก้าห้าเจ็ด กรุงเทพลพบุรีนะครับกำลังจะผ่านสถานีรถไฟพระแก้ว เข้าโค้งมาอย่างสวยงามนะครับทางด้านทิศใต้ของสถานี ไฟสี่ดวงสวยงามนะ มาแล้วนะครับผมกำลังจะผ่าน อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นโปรแกรมค้างคืนนะครับผมนะไปตอนบ่ายถึงแล้วก็ค้างคืนหนึ่งแล้วก็น่าจะกลับในวันรุ่งขึ้น ก็เป็นความโชคดีนะครับที่วันนี้เราได้มาเจอขบวนคีฮะที่สถานีพระแก้ว มาชมขบวนรถเที่ยวเข้ากรุงเทพบ้างนะครับขบวนรถด่วนที่เจ็ดสิบหก หนองคายกรุงเทพอภิวัฒน์ ผ่านสถานีรถไฟพระแก้ว ก็จะผ่านในชานชาลาที่สองนะครับผม เห็นไฟมาแล้วนะครับ ขบวนนี้เมื่อผ่านไปนะครับก็จะจอดอีกทีที่สถานีอยุธยาแล้วก็สถานีรังสิต ขบวนรถเร็วที่หนึ่งหนึ่งสองเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับขบวนนี้ก็จะจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีพระแก้วด้วย วันนี้ได้รถจาก จี เอ นะครับผม หมายเลขสี่ห้าห้าแปด
โปรดทราบที่นี่สถานีพระแก้วที่นี่สถานีพระแก้ว ขอให้ท่านผู้โดยสารจะลงจากรถขบวนรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระของท่าน นำลงมาให้ถูกต้องและครบถ้วนครับ สถานีเป็นชานชาลาที่สองทำการเป็นรถเร็วที่ล่องสายเหนือที่หนึ่งหนึ่งสอง ต้นทางจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ออกจากสถานีพระแก้วไปแล้วที่ส่งผู้โดยสารที่สถานีมหาประจันอยุธยา เป็นสถานีต่อไปครับที่นี่สถานีพระแก้วครับ
ก็ตามที่สถานีได้ประกาศนะครับว่าสถานีต่อไปก็คือสถานีมาบพระจันทร์แล้วก็สถานีอยุธยา ออกจากสถานีพระแก้วนะครับก็เป็นมุมที่สวยงามเป็นมุมโค้งโค้งทางด้านขวา
อีกสักครู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะมีรถวิ่งผ่านครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนครับ อีกสัก
หลังจากที่ขบวนหนึ่งหนึ่งสองออกนะครับตอนนี้ก็จะมีขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามหก อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัตรวิ่งผ่านในชานชาลาที่หนึ่งสถานีพระแก้ว รถจักรที่ทำขบวนนะครับ คิว เอส วาย ห้าสองสี่สาม และเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับก็จะมีขบวนรถธรรมดาที่สองศูนย์เจ็ดเข้าในชานชาลาที่สาม ตอนนี้ในชานชาลาที่สามสถานีพระแก้วนะครับก็จะมีรถธรรมดาที่สองศูนย์เจ็ด กรุงเทพนครสวรรค์เข้าจอดรับส่งผู้โดยสาร รถมาแล้วนะครับผมเป็นรถจากอันสตอม แต่ตอนนี้ยังมองไม่เห็นหมายเลขนะครับแต่มองเห็นเป็นเครื่อง น่าจะ เอ็ม ที ยู นะสีน้ำเงิน น้ำเงินจริงๆด้วยนะครับ เอ็ม ที ยู
โปรดทราบที่นี่สถานีพระแก้วที่นี่สถานีพระแก้ว หรือถ้าผู้โดยสารจะลงจากบนขบวนรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระของท่าน นำออกมาให้ถูกต้องครบถ้วนครับ รถที่ไม่ชานชาลาที่สามนอกสถานีเป็นรถ ธรรมดาที่ขึ้นสายเหนือขบวนที่สองศูนย์เจ็ดกรุงเทพปลายทางสถานีนครสวรรค์ ออกจากสถานีบางแก้วไปแล้วส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางบ้านภาชีเป็นไปครับ
เป็นอันสตอมสี่หนึ่งห้าสามนะ สถานีต่อไปที่จะจอดนะครับสถานีชุมทางบ้านภาชี จริงๆถ้าทัศนวิสัยดีนะครับเรามองไปเนี่ยก็จะเห็นสถานีบ้านชุมทางบ้านภาชีเนี่ยอยู่ด้านหน้า หลังจากที่ขบวนสองศูนย์เจ็ดออกไปนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงว่างนะครับที่ไม่มีรถไฟผ่าน ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมบรรยากาศของสถานีพระแก้ว ซึ่งช่วงเย็นนะครับก็จะเป็นช่วงที่บรรยากาศสวยงามเนื่องจากพระอาทิตย์นะครับก็มาตกทางฝั่งนี้พอดี นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่ดูชิลๆนะครับผม บรรยากาศก็จะดูเงียบนะครับเหมาะแก่การมานั่งพักผ่อน มาดูทางด้าน นี้นะครับทางด้านหน้าสถานีตอนนี้ก็อาจจะมีการสร้าง เส้นทางของรถไฟความเร็วสูงนะครับ แล้วก็มีการเตรียมพื้นที่ดิน นี่นะครับอนาคตก็คิดว่าบรรยากาศต่างๆนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นตอม่อหรือว่าจะเป็นยังไงเราก็ คงต้องมาติดตามกันต่อไป เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆนะครับชมบรรยากาศต่างๆของสถานีในช่วงยามเย็นนะ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็คงจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้กับบรรยากาศที่สถานีรถไฟพระแก้วหวังว่าเพื่อนๆนะครับก็คงจะถูกใจกับบรรยากาศนะนะบรรยากาศสถานีก็ดูเป็นอาคารที่คลาสสิกนะครับแล้วเราก็ได้ดูรถไฟกันหลายขบวนตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงประมาณเย็นๆนะครับผม นะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมจากเพื่อนๆทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่กับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับสวัสดีครับ